ลั่นลั่นดันทุกเกียร์อีกแล้วครับกับ4ประตูตัว S เทพๆแบบนี้นะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ พี่ดีพามาพบกับอีกหนึ่งลำนะครับผมกับลำนี้นะครับนี่ฮะ นี่ครับ กับลำนี้นะครับผม กับ4ประตูตัว S นะครับผมกับ4ประตูตัว S นะฮะกับตัวนี้นะครับผม รอๆแบบนี้นะครับกับ4ประตูตัว S นะ ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปส่งมอบรถกันเร็วๆนี้ครับนี่ฮะเรากำลังเตรียมรถอยู่นะครับผมเพื่อเป็นการไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะกับคันนี้นะครับผม เป็นไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector ครับนี่ฮะ นี่นะครับผมเป็นแบบ multi-reflector นะแล้วก็ กระจังหน้าของเขาจะเป็นสีเทานะครับผมกระจังหน้าเขาจะเป็นสีเทาแบบนี้นะครับผม กระจังหน้าเขาจะเป็นสีเทานะนี่ครับผมสวยๆแบบนี้นะครับผม นี่ฮะไม่ใช่ตัว LDA นะครับผมตัวนี้เป็นตัว S นะครับผมเป็นตัว S นะถ้าตัว LDA เดี๋ยวผมจะพาชมนี่ฮะ ตัวนี้ก็ไม่ใช่ LDA นะแต่ตัวนี้เป็นตัว Z นะครับผมแต่ข้างหน้าจะเหมือนกันนะเห็นไหมฮะจะมีไฟโคมไฟโปรเจคเตอร์แล้วก็ไฟ daytime แล้วก็กระจังหน้าเขาจะเป็นโครเมียมแล้วก็ด้านล่างเขาเนี่ยจะมีในส่วนของไฟตัดหมอกแล้วก็ในส่วนของไฟเลี้ยวมาเรียบร้อยแล้วสวัสดีครับพี่สมัยครับผมพี่สมัยก็รอรถอยู่นะพี่ผมไม่เร็วนะพี่นะสวัสดีครับพี่หยดน้ำนะครับผมที่เคลื่อนไหวนะครับผมสวัสดีครับ เข้ามาแล้วมาทักทายกับพี่ดีได้แล้วเดี๋ยวเราจะไปส่งมอบรถกันในโซนภาคตะวันออกนะครับผมเรากำลังเตรียมรถนะโอเคครับเดี๋ยวเราไปชมคันนี้ว่าสเต็ปเทพยังไงนะครับผมเพื่อเป็นการไม่เป็นรอช้าเนาะ กับลำนี้ครับผมนี่ฮะ นี่ ตัวนี้ครับผม ล้องานของใกล้ๆเคียง N5 ครับงานใกล้ๆเคียง N5 นะแต่ตัวนี้ไม่ใช่งาน N5 นะครับผมเป็นงาน S1LS นะครับผม5ก้าน5รูนะครับผม5ก้าน5รูเหมือนกันนะแล้วก็ตัวนี้ต่อมาด้วยอะแดปเตอร์1ตัวนะครับผมจาก6รูออก5รูนะครับผมแล้วก็ชุดน้ำเงินทั้งชุดไม่ว่าเป็นน็อตเบรกแล้วก็คาลิปเปอร์นะครับผมแม้กระทั่งตัวนี้ยังน้ำเงินเลยครับผมนี่ฮะ แม้กระทั่งตัวนี้ยังน้ำเงินเลยนะนี่ครับผม แม้กระทั่ง ตัวอะแดปเตอร์ยังเป็นสีน้ำเงินโอ้โหคนนี้ชอบน้ำเงินมากรัดด้วยยางซูแม็กนะครับผม265 35 18นะครับผมเราเห็นแต่ใส่ข้างหลังนะ แต่วันนี้เรา265มาใส่ด้านหน้านะครับผมเดี๋ยวพี่ที่พาชมว่ามันล้นมากแค่ไหนนะสำหรับตัวนี้นะผมเห็นไหม นี่ฮะโอ้โหสเต็ปเทพนะครับสเต็ปเทพตอนนี้ทรงนี้กำลังมานะครับผมทรงนี้กำลังมากันเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับผม สำหรับตอนนี้ทรงนี้กำลังมานะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมพาไปชม เห็นไหมฮะตัว S ของเขาเนี่ยจะเป็นสติกเกอร์ด้านข้างแบบนี้นะจะเป็น cab 4แบบนี้นะฮะแต่ถ้าเป็นตัว LDA ของเขาเนี่ยจะเป็นในลายของ ตัวอักษรนูนโครเมียมนะครับผมนี่ฮะ ตัวมือเปิดจะเป็นสีดำนะครับผม นี่ฮะหน้าหลังจะเป็นสีดำนะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะครับผม อ่ะพี่ดีลืมพาดูลายยางนะดูลายยางก่อนครับผมนี่ลายยางสวยๆแบบนี้หรือ บ้านๆเรานะเรียกลายไฟดีกว่านะครับผมสวยๆแบบนี้นะครับ นี่เลยครับผม ตัวนี้นะฮะ ดูล้อหลังก่อนนะครับผมดูล้อหลังนะ ล้อหลังเขา S1 LS นะครับผม5ก้าน5รูเหมือนกันนะฮะดูออฟล้อลึกๆสวยๆเงาๆนี่ฮะ ดูออฟล้อนะครับผมดูออฟล้อสวยๆนะนี่ฮะ โอ้โหดูออฟล้อลึกๆสวยๆแบบนี้นะครับผม ดูนะครับ นี่ฮะสวยๆนะครับผม นี่ฮะ กับอะแดปเตอร์สีน้ำเงินนะครับผมอะแดปเตอร์สีน้ำเงินแล้วก็น็อตล้อสีน้ำเงินตัวนี้นะเห็นไหมฮะ S1 Project นะครับผมตัวนี้นะ ใช้แทน N5 ได้เลยแล้วก็ตัวนี้เป็นล้อฟอร์ที่ว่าน้ำหนักเบากว่า N5 ด้วยนะครับผมตัวนี้นะ ผมใส่ให้ลูกค้าไป4ลำแล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้ลูกค้าบอกว่าชอบมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม รัดด้วยยางข้างหลังนะนี่ฮะดูสเปคยางก่อน315 30 R18 นะครับผมสำหรับตัวนี้นะ แล้วก็ใส่แดปเตอร์มาอีกดูลายยางสวยๆโหดๆแบบนี้อีก โอ้โหจะท็อปอะไรขนาดนั้นนะครับผมสำหรับตัวนี้นะแล้วเดี๋ยวพี่พาชมนะนู่นดูก่อนนะ ดูล้อก่อนดูยื่นออกมาดีครับผม โอ้โหลูกค้าบอกว่าพี่ เอาแบบยื่นจัดๆไปเลยดีกว่านะครับผมแบบนี้นะนี่ฮะยื่นมากนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ ยื่นแบบจัดๆไปนะผม MC พะเยาขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับFC ที่ไหนอยู่ที่ไหนทักกันมาได้นะครับผม ของผมเนี่ยจะอยู่โคราชเยอะนะแล้วก็ภาคตะวันออกนะผมแล้วก็แถบอีสานนะครับผม ภาคเหนือผมยังไม่ค่อยเคยมีนะ อยู่ที่ไหนทักทายกันมาบ้างนะผมเพราะผมจะได้รู้นะว่า FC ผมอยู่ที่ไหนกันบ้างนะครับ นี่ฮะตัวนี้นะครับผมดูออฟล้อแล้วก็ดูล้อยื่นของเขาออกมาแบบนี้นะครับผม แบบยื่นไม่กลัวพี่หลวดเลยดีกว่าแบบนี้นะยื่นมาแบบนี้นะครับผม นี่ฮะ สวัสดีครับผม สวัสดีครับคุณ พิ พุทธิอะไรเนี่ยชื่ออะไรนะครับผม พี่พุทธใช่ไหมครับผมพี่พุทธเลยนะ นะครับผมสวัสดีครับผมนี่ฮะแล้วตัวนี้ใส่ ค้ำหลบป้ายทะเบียนมานะครับผมอ่านผิดยังไงพี่ที่ขอโทษทีนะนี่ฮะใส่อัพลบป้ายทะเบียนแล้วก็ท่อซิ่ง1ใบนะครับผม FC พระประแดงนะครับผมอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับผมมักอ้ายนะครับผมหลายเดอร์นะครับผมนี่ฮะเดี๋ยวพี่ดีเนี่ยมาแล้วเดี๋ยวพี่ดีขออนุญาตเบิ้ลเครื่องให้ฟังนิดนึงดีกว่านี่ นี่ครับ โอ้โห เสียงท่อเพราะๆใสๆนะครับผมรออยู่นะครับผมครับพี่ไหมผมก็รอรถพี่อยู่นะครับผมเมื่อวานผมสั่งรถมาให้พี่อีกรอบนึงแล้วนะครับผมกระแทกไปอีกรอบนึงนะFC พะเยานะครับผมจากพี่แมงป่องนะครับผม นี่ฮะตัวนี้กระบะ liner ของเราไม่ได้ใส่นะครับผมกระบะ liner ไม่ได้ใส่นะ ตัวนี้ลูกค้าไม่ได้ใส่กระบะ liner นะครับผม ลูกค้าอยากเอาไปซิ่งก็ไม่ต้องใส่กระบะ liner ได้นะแล้วเดี๋ยวไปดูข้างในว่าตัวนี้จัดอะไรมาบ้างตัวนี้นะครับผม ตัวนี้นะฮะนี่เลยครับผมตัว S นะ ใส่ จัดทรง D-Max ยกสูง 2010 เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวหลังไมค์ได้เลยครับพี่กิติศักดิ์เดี๋ยวผมแจ้งไปนะครับผมนี่ฮะกับตัวนี้นะผมเป็นตัว S นะ ข้างในเนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะครับผมข้างในเป็นเบาะผ้าแบบนี้นะครับข้างในเป็นเบาะผ้านะ นี่ครับ แล้วก็นี่ฮะ ในส่วนของตัวนี้นะผมเดี๋ยวพี่ดีขออนุญาตพาชมนะ มี Defi มาแล้ว6ตัวนะครับ Defi มา6ตัวแบบนี้นะครับผมใช้งานได้จริงทั้งหมดนะ นี่ฮะ นี่ครับผม Defi ทั้งหมด6ตัวนะ นี่ครับเวลาเราเปิดไฟหน้าปุ๊บไฟก็ drop ลงมานิดนึงไปเปลี่ยนสีนะ นี่ครับผมนี่ฮะ นะครับผมแล้วก็ มีวัด boost 1ตัวนะครับผมวัด boost 1ตัวนะ วัด boost หน้าดำ1ตัวแบบนี้นะครับผม นี่ฮะบางคนอยากเห็นภายในนะครับผมแล้วก็พามาชมด้านในกันนะนี่ฮะไม่ว่าจะเป็น Defi นะครับผมแล้วก็ในส่วนของวัด boost หน้าดำแบบนี้นะครับผม1ตัวนะ ลูกค้าและตัวนี้เนี่ยลูกค้าใส่ฟิล์มเขียวเห็นไหมฮะลูกค้าใส่ฟิล์มเขียวนะเดี๋ยวผมจะให้ชมภายนอกว่าฟิล์มเขียวมองเข้ามาจะเห็นเป็นประมาณไหนเนี่ยจากข้างในมองออกไปก็จะประมาณนี้ใสๆนิดนึงนะตัวนี้ฟิล์มเขียว 40% นะครับผมตัวนี้ฟิล์มเขียว 40% นะ นี่ครับผม นี่ครับพวงมาลัยเขาจะไม่ใช่ multifunction นะจะเป็นพวงมาลัยแบบธรรมดานะครับผมแล้วก็หน้าจอของเขาเนี่ยจะยังไม่มีมาให้สำหรับตัวนี้นะครับผม FC ครับผมขอบคุณมากนะครับคุณโชคครับสวัสดีครับ นี่นะครับแต่ว่าตัว S ของเขาเนี่ยตัวเริ่มต้นก็ยังเป็นกระจกไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม นี่นะฮะ ผ่านไป1ลำนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมกับ4ประตูตัว S นะเห็นไหมฮะฟิล์มเขาจะออกสีเขียวๆนิดนึงนะครับผม ฟิล์มเขาจะออกเป็นสีเขียวๆนิดนึงแบบนี้นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจพี่ดีด้วยนะครับผมแล้วก็ช่องทางการติดต่อกันเนาะก็เป็นช่อง YouTube ก็เป็น เอ็ดดี้ NO.1 รถกระบะแต่งซิ่งนะเบอร์โทร 0993966351 นะครับ แล้วเดี๋ยวผมพาไปชมอีกคันหนึ่งนะครับผม นี่ฮะคร่าวๆนะคร่าวๆนะนี่ฮะสำหรับตัวนี้นะครับผม นี่ครับและแล้วเราก็มาถึงบ้านลูกค้ากันแล้วนะครับผมนี่ฮะ กำลังอธิบายการทำงานของตัวรถกันอยู่นะครับผม นี่ฮะ กับตรงนี้สวยๆนะครับผมนี่ฮะ พี่ดีก็ให้เพื่อนอธิบายตัวรถนะครับผม กับตัวนี้นะครับผมนี่ฮะ อยู่ที่ไหนแล้วก็ส่งมอบรถให้ได้นะไม่มีปัญหานะครับผมขับรถสวยๆแบบนี้นะครับผม อยู่ที่ไหนยังไงทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับผมยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณมากจริงๆนะครับผม ที่เข้ามาติดตามชมมาถึงจบนะ